ครับ เหรอ นะมาดูดิเอาก็นึกว่าจะมีสี่ตัว มีเยอะจ้ะเนี่ย เจริญสุขเจริญธรรมคุณโยมตัวอะไรวะ หมูเด้งเหรอเนี่ย หมูเด้งโอ้โห ตัวนี้ตัวใหญ่ลูกวะโอ้โหตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียลูก โอ้โห นะห้าตัวคุณโยม โอ้ตัวนี้ตัวเมีย นะตอนนี้ตัวผู้สามตัวเมียตัวเมียสองนะคุณโยมนะ เจ้าเหม่งเอ้ยลูกเยอะจังวะ เจริญพรบรรดาญาติโยมวันนี้ พามาชมลูกจุ๊เหม่งคุณโยม ลูกจุ๊เหม่ง นะ ลูกจุ๊เหม่ง <laughs> ออกมา พาออกมาเที่ยวข้างนอกคุณโยมนะ มีอยู่ห้าตัวคุณโยมนะลูกจุ๊เหม่งมีห้าตัวไหนวะไหนวะจุ๊เหม่งนอนสิลูกเนอะโอ้ยหลุดหลุดเอานมอยู่ไหนนมอยู่ไหนนมอยู่ไหนลูกนมอยู่ไหน <laughs> เดินมาหาเดินมาหาโอ้ยไหนวะไหนวะ <laughs> ต้องหานมให้กินแล้วเนี่ย นะเอานมอ่าบางน่าจะเริ่มใกล้จะกินนมได้แล้วโอ้ยดูกินคุณโยมโอ้ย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 ดูดดูดดูดโอ้โหแล้วจุ่มเหม่งกับตัวนิดเดียวด้วย โอ้โห เอากินกินแซ่บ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 โอ้โห โอ้โหไอหมีไอหมีดำไอหมีดำสุบเอาสุบเอาเลยเออ ตัวนี้ยังไม่ได้กินเลยไหนไหนนมแม่อยู่ไหน
ตัวไหนร้อง
<laughs> ตัวนี้ตัวนี้มันชอบมาหาโยมตัวนี้ชอบมาหาอาตมาภาพนี่ตัวนี้นะตัวผู้โอ้ยอย่าอย่าปีนขึ้นมาเว้ยอย่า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 อะไรลูกฮะเอ้ยตัวนี้ <laughs> อ้าววิ่งตามแม่ไปนะเห็นว่าเหลืออีกโยมนะน่าจะเกินห้าตัวแล้วดูแล้วเนี่ย น่าจะเกินห้าตัว ว้ายไหนวะน่ารักไหมโยม <laughs> นะดูว้ายตะติงติงตะกะติงติง <laughs> เอ้ยไหนล่ะอันนี้หมีเหรออันนี้หมีใช่ไหมนี่เอ้ยหมีหมีหมีอันนี้ไอ้สามสีสามสีเออสามสีนะสามสีมีถุงเท้าด้วย อ่ะอีกตัวหนึ่งไปไหนแล้วลูก ฮะ วิ่งไปตามนู่นเหรอเจ้าแม่ง เนี่ยก็กินก็โยมกินนม เจริญสุขเจริญธรรมมาได้ญาติโยมนะอ๋อต้องเป็นนมแพะใช่ไหมโยม อ่า นมแพะต้องหาซื้อที่ไหนเนาะ ที่โลตัสน่าจะมีหรือเปล่าไหน โอ้ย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 มาดูดมือโยมดูดมือมันไม่ใช่มันไม่ใช่นมลูกอันนี้มันมือดูดมือเลยนะโยมนะหิวหิวนมเพราะว่าจุ๊เหม่งมันตัวมันเล็กอ่ะ นะก็มีนมให้กินอาจจะไม่ค่อยพอคุณโยมไหนไหนลูกมาอ่าอ่าอ่า เอ้ยเอ้ยกินนมกินนม
ตัวไหนร้อง
ไหนเมื่อกี้อุ้มไปเหรอ
ครับ
อ๋อก็ยังว่าอ่า หายไปตรงไหนตัวหนึ่ง
หาตัวไหนร้องเก่งๆเขาเลยเพื่อออก
อ๋อ
ตัวไหนร้องเก่ง
โอ้ยไหนอ่ะโอ้นี่มันหมีเลยคุณโยมเนี่ยมันหมีเลยนะโอ้โห ขนฟูฟู ขนฟูฟู บิดมันเคี้ยวมันเคี้ยว เฮ้ยเฮ้ยเฟิร์สชอบตัวนี้เหรอเฮ้ยสามสี
หาตัวร้องอยู่ครับ
เอออ๋อหาตัวร้อง
เนี่ยเรียกเพื่อน
เจอยัง เอ้ยดูมันมองนี่ มองอะไรวะเอ้ยเจอเจอตกใจตกใจเจ้าเมงนอนที่ลูกเจ้าเมงนอน นอนให้ลูกกินที่ลูก เจ้าเมงนอนที่ลูกอึ๊บ เอาไว้นะ อึ๊บเออนอนให้ลูกกินนม นอนลง ทางนี้ลูกทางนี้อ่ะไปกินนมทางนี้เจ้าเหม่งต้องนอนที่ลูกเออลูกลูกหนูจะได้กินนมได้ลูก นะ หวงถ้าเป็นหมาตัวอื่นมาหวงคุณโยมแต่ถ้าเป็นพระเป็นอะไรเนี่ยเจ้าเหม่งจะไม่ไม่นั่นเขาจะรู้ทางนี้ลูกไหน ทางนี้ทางนี้นมอยู่ทางนี้ลูกทางนี้เออเอา เจ้าเหม่ง นะ ลูกเจ้าเหม่งคุณโยมนะตอนนี้เน็ตเฟิร์สเอาไปไปล่ออีกตัวหนึ่งเห็นว่ามีอีกตัวหนึ่งนะน่าจะหกตัวคาดว่าอย่างนั้นคุณโยม คาดว่าจะมีประมาณหกตัว นะอ๋อเซเว่นก็มีขายเนาะ นะอ๋อร้านขายอาหารสัตว์ค่ะท่านอ๋อเดี๋ยวจะได้ไปซื้อ นมแพะมาให้น้องหมากินนะ นะใครจะร่วมซื้อนมแพะคุณโยม อ่าคนละห้าบาทสิบบาทนะเจอไหม เนาะ นะคนละห้าบาทสิบบาทก็ได้คุณโยม เดี๋ยวจะไปซื้อนมแพะให้พวกเจ้าเด็กๆ <laughs> เจ้าเมง เจ้าเมงเอ้ย เป็นแม่คนจะแล้วเป็นแม่หมาซะแล้วจากที่ว่าเล็กๆอาตมาชอบอุ้มเล่นคุณโยมเจ้าเมงเนี่ย เจ้าเมงเข้ามาปล่อยนะคุณโยมนะแล้วก็โยมก็ขอกันไปหมดนะ จน เหลือเจ้าเหม่งนี่แหละที่เลี้ยงอยู่นะ <laughs> ขนหลุดนะโยมนะพอมีลูกเนี่ยขนหลุด นะขนร่วงนะเขาเรียกขนร่วงนะโยมเนาะ โอ้ดูดดูเอาดูดกันไป กินนมคุณโยมกินนม <laughs> มีโยมมาขอไปเลี้ยงอ่าน่าจะทุกตัวแล้วมั้งโยมนะเห็นว่าประมาณนั้น นะ เพราะว่านึกว่ามีสี่ตัวแต่ว่าปรากฏว่ามีอยู่หกตัวคุณโยม นะกำลังอีกเอาอีกตัวหนึ่งกำลังไปล่อล่อจับ อ่าล่อจับอีกตัวหนึ่งออกมานะ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือประมาณสองตัว แต่อาตมาภาพชอบตัวนี้นี่นี่ ตัวนี้ตัวขาวๆมันสีเหมือนจุ๊บเหม่งคุณโยมแล้วก็โอ้โอ้โอ้ดันดันดันโอ้ยโอ้ย เจอปะ
ยังไม่ออกมา
ยังไม่ออกมา อีกตัวหนึ่งยังไม่ออกมาอ่ะ อ่ะกินนมลูกกินนมไหนจุ๊บเหม่งมึงก็นอนดีๆเด่นลูกมึงก็กินไม่ได้นะมันก็นอนยังไงให้ลูกมึงกินนมได้นอนลงไปเออนั่นแหละเออบอกง่ายแต่ว่าอย่าไปคว้างขนาดนั้นนอนดีๆลูกเราเป็นหมาตัวเมียโอ้โหนอนถ่างขาเลยมึงนี่ นอนดีๆเออ อายเขามั่ง นี่นมอยู่ตรงนี้ลูกนมตรงนี้นมตรงนี้นมตรงนี้ <laughs> เจอยังเจอยังนี่นี่อันนี้นี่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  โอ้โอ้กิน ดูดกินเอาเอา มันจะเอาเท้าเนี่ยคุณโยมยันไปเพื่อจะดูดนมเพื่อให้มีนมออกมากินแต่ยวงที่อยู่ทางด้านหน้าอกไม่ค่อยจะมีน้ำนมนะมันจะมีอยู่ช่วงแบบช่วงประมาณนี้คุณโยมเพราะฉะนั้นข้างบนไม่ค่อยกินเท่าไหร่ จะไม่ จะไม่ โอ้โอ้โอ้กินกระชากกันเลยเว้ย เออเออ เออไหนใช่ไหม โอ้ย นะ เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมนะ <laughs> มีลูกแล้วไม่อายค่ะอ๋อ <laughs> มีลูกไม่ใช่สาวๆใช่ไหมโยมไม่ใช่สาวๆไม่อายโอ้เล่นนอนกระถางขาเลยอะบอกไม่ได้ เป็นหมาตัวเมียอืม เออดูลูกมันกินนมนะลูกกินนม จะไม่เอ้ย <laughs> ไปเป็นแผลอะไรอยู่ไปโดนอะไรมามาด้วย โอ้กินกันใหญ่เลยคุณโยม กินกันใหญ่เลย เอาเอา <laughs> ไอตัวน้อยไอตัวน้อยกินใหญ่แล้ว กินอย่างเดียวเลยเออหลับหูหลับตากินเลยโยมเนี่ย หลับหูหลับตากินเลยเอาเอา เอา ก่อนจะไปดูจ๋อวันนี้ คราวนี้จะได้ดูสองสองฝั่งนะโยมนะแต่มาดูลูกของจุ๊มเหม่งด้วยแล้วก็ดูจ๋อด้วย <laughs> จุ๊มเหม่งต่อเป็นสาวจะมีลูกแล้วเลยค่ะใช่คุณโยมอ่าพ่อมันเนี่ยไม่รู้ว่าตัวไหนแต่ไม่ไม่ใช่พบสุขคุณโยม นะพบสุขไม่ไม่ได้มาอันนี้ เป็นหมา มาหลายหลายผัวไอ้ตัวนี้อีนี่หลายผัว <laughs> แล้วก็หมาข้างนอกด้วยคุณโยมนะครับไปนอนข้างนอก <laughs> มีทั้งน้องไข่น้องไข่ย้อยแล้วก็น้องหมาเลี้ยงไว้โอ้ยดูกินโยมเอ้ยหลับหูหลับตากินเลยนะเนี่ยเนี่ย โอ้ยค่อยๆดูเอ้ยแม่มันก็เจ็บเดี๋ยวมันไปดูดดึงขนาดนั้นนะ แต่ว่าเหมือนประมาณว่ามันเพื่อให้นมมันขึ้นนะโยมเพื่อให้มีนมมันเนาะนะจะไม่นอนลงนอนลงเออจะไม่นอนลงนอนลง จะไม่นอน โอ้โอ้ดูกินด้วยโยม โอ้โหไม่บรรยะบรรยังเลยเว้ย เฮ้ยเอาไงวะไอหมีไอหมีมุดเลยเว้ย <laughs> มุดอย่างเดียวเลยโอ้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  โอ้นานๆได้ออกมาข้างนอกทีคุณโยมนะปกติก็อยู่
รูปพระอยู่หน้าในสุดเลยครับ
เหรอ
เสียงได้ด้วยเสียงร้องครับ
อืม ไม่เป็นไรไว้นั่นก็ได้ ก็คือหิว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 นะนมัสการค่ะสาธุคุณโยม น่ารักจังนะลูกหมาน้อย มันก็น่ารักแต่ตอนเด็กๆนี่นะโยมเอ้ย <laughs> พอโตขึ้นมาแล้วก็อืม โยม เนี่ยนมตรงฝั่งนี้ เอา อินเทอร์เน็ตไม่ดีคุณโยมนะ ไหนตัวไหนโยมตัวตัวขาวซ้ายสุดใช่ไหมเนี่ยน่ารักคุณโยมตัวนี้มันจะสองสีคุณโยมมันจะเป็นเป็นสีขาวกับกับออกน้ำตาลน้ำตาลน้อยๆน้ำตาลอ่อนๆนะคุณโยมนี่ตัวผู้นะนี่ตัวผู้อันนี้ก็ตัวผู้อันนี้ก็ตัวผู้ ไอตัวสองตัวนี้ตัวเมียสองตัวคุณโยมนะไอตัวเล็กเนี่ยตัวเล็กตัวเมียเนี่ยโยมพี่กฤษพรนะจำได้แต่ตัวอื่นไม่แน่ใจว่าตัวไหนบ้าง นะ แต่มาภาพไม่ไม่เลี้ยงไว้ดอกโยมส่วนมากก็จะให้โยมหมดแหละ นะ แล้วก็เจ้าเหม่งต้องทำหมันแล้วคราวนี้นะก็อาจจะต้องทำหมันเจ้าเหม่งนะคุณโยมนะ เพื่อจะไม่ให้มี หมาที่วัดเยอะขึ้นเนี่ย โอ้โอ้โอ้คือมันอืออือกินตัวนมไหนดีเต้าไหนดีลูก ค่อยๆกิน เจริญพรนะญาติโยมทุกคนทุกท่าน ขอได้ไหมคะ <laughs> ต่อสีขาวค่ะ <laughs> เจ้าหัวเป็นรูปหัวใจตัวไหนเนาะเป็นเป็นเออใช่คนโยมตัวขาวเนี่ยมันก็เหมือนนะ เนี่ยออกเป็นเหมือนเหมือนรูปหัวใจหัวมัน ไอตัวนี้เนี่ยมีถุงเท้าด้วยคุณโยม เนี่ยตัวนี้ก็ตัวผู้นะดูมันดูดดูดูมันกระชากนมแม่มันดูแล้วก็ตีนยันนะโยมเนาะ ตีนยันนี่ถ้ามนุษย์เราเนี่ยถ้าเกิดมาแล้วกินนมแม่อย่างนี้ตายเลยเนี่ยอืม <laughs> เอาตีนยันเลยนะโอ้ยโอ้ยดูกินดู โอ้ จุ๊มเหม่งกินข้าวยังลูก ไม่รู้ในเฟิร์สให้กินข้าวหรือยังนะคุณโยมนะ นะเดี๋ยว ก็จะหาอะไรมาให้มันกิน หาอะไรให้จุ๊มเหม่งกินจะได้มีนมให้ลูกคุณโยม ก็มีแต่แผลมีแต่อะไร เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่าน <laughs> จ้องสีน้ำตาล <laughs> ทำหมันเลยค่ะสงสารจุ๊มเหม่งเจริญพร ก็ทีแรกนึกว่ายังไม่ติดคุณโยมก็เลยไม่ได้ไม่ได้อ่าไม่ได้มาฉีดยาคุมนะ นะไม่ได้ฉีดยาคุมทีแรกก็นึกว่ายังไม่ติด นะโอ้โห สุดท้ายโยม คุมไม่ทัน นะก็เลยมีเด็กๆเต็มเลย ใช่ไหมจุ๊มเหม่ง <laughs> น่ารักคนโยม ไม่อดใจไหวเหรอเนี่ย <laughs> ช่างสีน้ำตาลอยากได้ตัวผู้กับอาจารย์ ดูโยมกินเอากินเอาเลยนะโอ้โห เออ อ่ะจุ๊บเมงไปไหนลูก อ่ะไปเห็นเห็นตัวเมียตัวอื่นโยมจะไล่กัดเขาอะนะ คือจะห่วงลูกคนโยมถ้าเป็นหมาตัวอื่นมาแถวเนี้ยจุ๊จุ๊บเหม่งจะไล่กัดเลยนะโยมนะ จะไม่ยอมเลยนะ อืมนายเว้ยนี่น่ารักกันตัวนี้เอ้ยกูนี่ไหน มันเคี้ยวมันเคี้ยวมันเคี้ยว เออเดี๋ยวเอาไปเล่นกระจ๋อเนาะไปเล่นกระจ๋อไหมลูกไปเล่นกระจ๋อไหม นะเดี๋ยวไปเล่นกระจ๋อ <laughs> ไปในจ๋อกัดแน่นอนแหละจ๋อ จ๋อขาใหญ่ เอ้ยไหนอิ่มยังลูก อิ่มกันหรือยัง แม่ไปแล้วคราวนี้เอา อยู่กันยังไง เนี่ยมันโยมมันจะมาไล่กัดเลยนะตัวไหนก็แล้วแต่ที่มาใกล้ๆตรงเนี้ยเนี่ยไอ้ตัวนั้นเดินมาใกล้เจ้าเหม่งวิ่งไล่เลยนะคือเขาจะห่วงลูกคุณโยม แต่เพียงแค่ว่าเป็นพระเนี่ยเจ้าเหม่งเจ้าเหม่งเขาเขาก็อยู่กับพระมาเขาก็ไว้ใจเนาะไม่ทำร้ายลูกเขาอะแต่ถ้าเป็นหมาตัวอื่นนี่เจ้าเหม่งไล่ไล่ขับเลยนะคุณโยมนะ สู้ได้ไม่ได้ไม่รู้อะแต่ว่าด้วยความรักลูกคุณโยม ด้วยความรักลูก อะไรยังมาดมอะไรที่เท้าลูกอืม อืม <laughs> เอาความน่ารักมาฝากคุณโยมไหนมา ไหนมา มันเขี้ยวมันเขี้ยวมันเขี้ยว ไหนวะไหนวะ ไหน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  ไหนมาไหนมา ดอกเด็ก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  ชงนมให้หมาน้อยกินอ๋อ โยมจมจีมสบายดีเนาะน้ำตาลชายหรือหญิงน้ำตาลตัวไหนโยมตัวนี้เหรอ ตัวนี้ตัวนี้หญิงคุณโยม หญิงสองตัวนะหญิงสองนอกนั้นน่ะชายหมดโยมนี่ไอหมีหมีหมีไอหมีใหญ่ หมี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  ไอ้นี่หมีโยม ขนมันยาวเหมือนเหมือนจุเหม่งเลยตัวนี้ นะขนมันยาวมีตัวเนี้ยขนสั้น ขนสั้นมีอยู่สองตัวคนโยมนอกนั้นขนยาวๆ ปุกปุย นะจะมีขนสั้นแค่สองตัวนะนอกนั้นจะขนยาวๆนะก็เอามาให้ญาติโยมชม <laughs> ไอ้ตัวนี้ชอบมาเล่นกับอาตมาภาพโยมสงสัยจะได้อยู่วัดแล้วด้วย <laughs> น่ารัก เอาเอาจะปีนมาทำไมลูก <laughs> ไม่เหงาแล้วโยมนะเล่นกับจ๋อบ้างเล่นกับหมาบ้างกันนี่โยมเอ้ยเออ ไหนไหน นะสาธุญาติโยมเด้อนะ ขอลูกชาย ให้อุ้มให้จับคนโยมนะเจ้าเหม่งเขาไม่นั่น ว่าเขาอยู่กับอาตมามานะแต่ว่าอาตมาตัวอื่นไม่ได้เลยอะไร อ่าเป็นอะไร ดูหน้าดู <laughs> ขี้เดียใหญ่ขี้เดียใหญ่ <laughs> ขี้เดียใหญ่ แต่ละตัวจะไม่ไม่เหมือนกันเลยคนโยมอันนี้จะออกขาวหน่อยอันนี้จะออกเทาๆอันนี้ขาวเทาอันนี้ดำปีอันนี้สามสีเออนะไม่เหมือนกันนะคนโยมนะไม่เหมือนกัน ไหนลูกฮะ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวไปซื้อนมแพะคนโยมเดี๋ยวถ้าซื้อนมแพะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้ดูว่าเขากินไหมเออถ้าเป็นเนาะเป็นเป็นแบบชงมันเป็นแบบไหนคุณโยมที่ว่าโยมบอกว่าให้เอามาชงอ่ะอาตมาภาพดูไม่เป็นคุณโยม นะเพราะว่า ไม่เคยไม่เคยชงให้หมากินโยมเอ้ย ก็พระเนาะ <laughs> มีแต่มีข้าวมีอะไรก็ให้กินตาม ยถากรรมแหละ หิวนะโยมนะ ยังหิว อะไรลูกอะไรลูกเออ นู่นแม่มาอยู่ทางโน้นมาร้องทำไมตรงนี้ นี่ปะนี่ปะนี่ปะ โอ้ยโอ้ยจุ๊บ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 เลียเลียมือ เลียมือ จะมากินยังไงมันกินไม่ได้ลูก จะกินมืออาตมาภาพแล้ว ไอ้นุ่นท้องหงายท้องโยม ครับไปไปนู่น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 ไป ถือว่าออกมาเที่ยวข้างนอกครั้งแรกคุณโยมเพราะว่าอยู่ในนั้นมันร้อนมันอับ นะ อยู่ในนั้นมันร้อน ได้ออกมาข้างนอกครั้งแรกคุณโยมนะ นมวัวเนาะ เดี๋ยวจะไปซื้อนมวัวคุณโยม ไม่มีรูปพบสุขเลยคุณโยมไม่มีตัวไหนเหมือนพบสุขเลยอะทีแรกหลวงตาเชิดลุ้นนะว่าถ้าเกิดมีรูปพบสุขหลวงตาเชิดแกจะขอไว้เลี้ยง สุดท้ายไม่มีคุณโยมก็เลยให้โยมหมดเลย นะโยมเขาก็มาจองกันนะ ก็ยังไม่รู้ตัวไหนของใครบ้าง รู้ตัวนี้นี่ตัวนี้ตัวเล็กๆขาวๆนี่โยมพี่กดจากก่อนคนเดียว อะไรหรอกอะไรหรอก มันเคี้ยวโยมบางทีมัน เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ อะไรอะไรวะ เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย จะปีนมาไหนเราจะปีนไปไหน คือได้ออกมาครั้งแรกนะคุณโยมนะนะ ให้นมจืดก็ได้อ๋อเออน่าจะเป็นนมจืดแล้วดูกันว่าที่วัดมีหรือเปล่านมจืด แต่เดี๋ยวให้นิ่มไปซื้อดีกว่าคุณโยม คิดว่าน่าจะให้นิ่มไปซื้อ เออแล้วหนูจะร้องทำไมลูก ฮะ จะร้องทำไมอ้าวง่วงแล้วเว้ยง่วงแล้วเว้ยอืม ง่วงเหรอ เอาเอานอนแล้วเว้ยตอนนี้นอนแล้วเว้ยไหน ไหน นะก็ถือว่าให้ได้ออกมาเที่ยวข้างนอกคนโยม ได้ออกมาเที่ยวข้างนอก นะ ไหนลูกโอ้ย หิวนะโยมเนี่ยเนี่ยเลียเลียมือเลียอะไรเลยเนี่ย คือน่าจะหิวอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อซื้อนมนมแพะมาให้ก่อนนะลูกนะ นะ อ่ายังไม่ถึงเดือนนะคุณโยมนะจุ้มเหม่งเพิ่งออกได้ไม่ถึงเดือน จุ้มเหม่งออกเมื่อตอนช่วงน่าจะ ใกล้ๆออกพรรษาคุณโยมนะก่อนออกพรรษา นะจุ้มเหม่งน่าจะเออน่าจะเกือบเดือนแล้วมั้งเนี่ย เพราะก่อนออกพรรษาคุณโยมนะก่อนออกพรรษานะ ได้มีโอกาสได้ออกมาเดินเล่นข้างนอก สบายๆแม็กได้ไปซื้อนมแพะให้เด้ง เดี๋ยวให้แม็กไปซื้อนมแพะนะโยมนะ โอเคอ่ะก็ขอหยุดการไลฟ์สดเป็นเท่านี้ก่อนนะโยมนะเดี๋ยวให้แม็กไปซื้อนมแพะมา เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทำคลิปให้ดู นมวัวกลัวท้องเสียเนาะ ก็คือแม่เขานมไม่พอคุณโยมมันตัวมันเล็กจุ๊มเหม่งตัวมันเล็ก น่าจะไม่พอ เอานมแพะเซเว่นมา เอออาหารแมวกับมดเว้ยเดี๋ยวไปซื้อเป็นกระสอบดีกว่าอาหารแมว แต่ไม่ต้องเป็นถุงเนี่ย กระเซเว่นมีมั้ยล่ะ
ไม่มีหรอกอาหารแมวไปดูก่อนก็ได้เผื่อมี
นี่ เงาะมานั่งรอแต่เช้าไม่ได้มีกินเนาะปกติตื่นเช้าก่อนทำวัดจะให้แมวไง อาหารแมวก็หมดโยมเอ้ยอาหารปลาก็หมดเอ้ย ดูต้องมีอาหารหมาอีกนอนเนอะ นอนนี่นอน มานี่ไปทางนี้ จะร้องทำไมไปทำไมนะนน <laughs> คือเข้ามาแล้วก็เย็นนะโยมนี่ตัวผู้ นี่มา จริงจริงอันนี้เหมือนเหมือนหมูเด้งเลยโยม หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งจริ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 งหมูเด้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 ง อยากได้สักคู่หนึ่ง <laughs> โยมแก้มเธอ เดี๋ยวต้องบำรุงแม่คุณโยม เดี๋ยวต้องให้นิ่มตอนเย็นซื้อไก่ซื้อโครงไก่วันละโครงคุณโยมแล้วก็ซาวกับข้าวมาให้จุ้มเหม่งกิน นะ โครงละยี่สิบห้าบาท ก็นายจะพบสุขอีกก็วันหนึ่งอาตมาภาพซื้อวันละสองโครงคุณโยม วันละห้าสิบบาทนะโยมนะ นะก็อาจจะนั่นนะ ก็จะซื้อวันละประมาณห้าสิบบาท เดือนหนึ่งห้าสามสิบห้าพันห้านะโยมนะไม่ใช่น้อยๆนะ อีกตัวหนึ่งยังไม่ออกมาเลยนะ เจ้าเหม่งก็นะ เออเออไหนวะไหนวะ บิดหูบิดหูบิดหู มันเขี้ยว ไหนไหน ไหนไหน ไหนมาชนมาชนโทรศัพท์เลยเดินมาชนโทรศัพท์เลยเว้ยเอ้ยพวกเองเนี่ยหืม หืม ไหน โอ้ย นะ อืมคุ้นกันตั้งแต่เมื่อไหร่วะเดินมาเล่นด้วยตลอดเลย แล้วคราวนี้ใครมาก็ได้มาเล่นกับลูกจุ้มเหม่งด้วยอืมมาเล่นกับลูกจุ้มเหม่งด้วยเนาะโยมเนาะ แล้วก็ มาเล่นกับจ๋อด้วยมาหาจ๋อ มันโทรศัพท์มันค้างคุณโยมไม่รู้ว่าญาติโยมชมไลฟ์สดกี่คนตอนนี้คุณโยมตอนนี้ มีผู้เข้าชมไลฟ์สดกี่คนนะช่วย คอมเมนต์มาให้หน่อย แม่เครือฟ้า หน้ามาเลยจ้ะ โอ้ยจะไปข้างหลังทำไมล่ะอืม นะ นี่อันนี้ตะโพ อันนี้หมูเด้ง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 เอ้ยหมูเด้ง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 เอ้ยนี่หมูเด้งอยู่เนี่ย <laughs> อืม โอ้ยโอ้ยจะมาร้องทำไมลูกร้องทำไม อ๋อร้อยหกสิบสามใช่ไหมอ๋อร้อยห้าสิบหก อ๋อพอดีมันค้างคุณโยมก็เลยไม่รู้ว่ามีญาติโยมชมเท่าไหร่ อ่าโอ้ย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  เออเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอรอนมก่อน แม็กกำลังไปซื้อที่เซเว่นนะคุณโยมนะ คือเขาไม่ได้ออกมาแบบนี้ ตั้งแต่เกิดคุณโยมอยู่ในโพรงนะอยู่ในโพรงของพญานาคเนี่ย จะเป็นถ้ำอยู่ ไหนลูก กินอะไร มากินอะไรนะ มันจะมาแทะแทะอย่าไปแทะเท้าเลยลูกเอ้ยมันไปเลียเท้าแทะเท้าเออเอาจักรจีเอ้ย อะไร โอ้ยกระโดดมาทำไมโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายตายกูตาย อืม ทั้งวันอยู่แต่กับหมากับแมวเนี่ยโยมเอ้ยอืมอยู่กับหมากับแมวกับลิงเนี่ยไม่ต้องทำไมนะ <laughs> ตอนนี้ได้เจอห้าตัวคุณโยมแต่ว่าได้ยินเสียงอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างในนะคุณโยมนะน่าจะหกตัว ไหนอันนี้หมูเด้งโยมอันนี้หมูเด้งหมูเด้งอาตมา หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง ไอหมี อะไรมึงอืม เสียงดีกว่าเขาอีก โอ้ยเสียงดี เออเอามึงปีนกันขึ้นมาเออแล้วมันจะขึ้นมาทำไมโอ้ยพวกมึงโอ้ตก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 เออ โอ้ย เดี๋ยวออกมาครั้งแรกคนเดิมนะเพราะว่าเจ้าเหม่งไม่ได้เอาลูกออกมา น่าจะอยากให้ลูกออกมาแล้วมันมาตกตัวหนึ่งอะแต่ว่าภาพเลยได้ยินเสียงคนเดิมพอได้ยินเสียงก็จึงได้อ่าไป ไปเอาขึ้นมานะเสร็จแล้วก็หลวงตาเชิดก็มาพอดีหลวงตาเชิดก็เลย เอาทุกตัวออกมานะเพื่อเขาได้มาเล่นข้างนอกบ้าง อืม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  ดิ้ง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 ไปนะไปมา มานี่เรามานี่มา แดดแล้ววะ แดดแล้ว อ่ะ มานี่มามานี่แล้ว ตรงนั้นมันร้อนละ จะเมงมานี่ จะเมงมานี่อ่ะ มิ ให้เลยอ่ะลูกมานี่มาให้ลูกมานี่เออจะเมงมานี่ จะเมงเรียกง่ายคนโยม เรียกง่าย มานี่แล้วมานี่มา นะ เอ่อดูเขาจะมาไหมนะจะเห็นเราทางนี้จะมาไหมเอาไอ้นกก็ไปไกลเลยโยม ไปไกลเลย น่ารักจังเลยค่ะสาธุ <laughs> เพราะเขาเริ่มโตขึ้นมันมันก็จะร้อนคนโยม ไอ้นั้นก็เลย ให้ออกมาข้างนอกบ้างนะ มามานี่มา โอ้โอ้ โอ้ นะ อ่า น่ะน่ะน่ะจะไปกัดเขาอ่ะเขาตัวใหญ่กว่าก็เป็นตัวผู้ด้วยนะจุ๊เหม่งไม่ได้นะ หวงลูกใช่ไหมหวงลูกคนโยมนะจุ๊เหม่งหวงลูก นะหวงลูก ตัวไหนมาไม่ได้นะจุ๊เหม่ง คือด้วยความรักลูกคนโยมนะยิ่งแต่เป็นตัวเมียวิ่งมานะ อ่าวิ่งใส่เลยนะ ไม่คิดว่าตัวเองตัวเล็กเลยแต่ว่าโอ้เก่งคนโยมเนี่ย จุ๊เหม่งเนี่ย ไล่กัดเข้าไปทั่วนะ อ๋อ อ่ะขอหยุดการไลฟ์สดไปที่นี้ก่อนนะโยมนะเดี๋ยวแม็กมาเดี๋ยวอ่าเออท่านมหาจำลองอีเอาตัวนี้นะเอาตัวแม่มันนะท่านมหาจำลองนะเฮ้ยอะไรลูกอะไรวะอะไรวะอะอะ อะไรวะ หมี อ่ามานี่ลูกมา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  อ่าเดี๋ยว อ่าหยุดการไลฟ์สดก่อนนะโยมนะอ่าตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดห้าตัวคนโยม ห้าตัวนี่ นี่ <laughs> อ่าให้ลูก อ่ะก็เดี๋ยว อ่าจะหยุดไลฟ์สดแป๊บหนึ่งนะโยมนะเดี๋ยวให้แม็กมาแล้วเดี๋ยวเอาเอาภาชนะใส่นมนะแล้ว ตอนที่กินเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะเจริญพร